เรื่องบัดดี้ค่ะ ครั้งที่แปดหมื่นห้าพัน
ใช่ครับ ผมไม่ได้อัดอะไรมาเลย แต่แต่แต่ฟังผมก่อนที่ผมไม่ได้อัดเพราะว่ากิจกรรมในค่ายเยอะมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่ามีเวลาอย่างเดียวคือถ่ายรูปตามสถานที่หรือเวลาถ่ายรูปก็แทบไม่มีเลย คือต้องเดินไปแล้วกดชัตเตอร์รัวๆทำให้เออถ้าเกิดเอาเวลามาถ่ายคลิปก็คือไม่มีเวลาถ่ายรูปแล้ว <laughs> ขอโทษครับ อ่ะเรามาอธิบายคร่าวๆกันดีกว่าว่าทั้งหมด สี่วันสามคืนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเริ่มจากวันแรกครับก็คือผมไปถึงที่โรงแรมก่อนหนึ่งวันนั่นเองแต่ว่าหลังจากนั้นครับผมก็ต้องตื่นตอนตีห้าตอนเช้าแล้วก็ไปที่อันนี้คือสถานที่ที่ผมอ่านชื่อไม่ค่อยถูกเลยศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะครับนั่นเองซึ่งพอไปถึงปุ๊บก็มีพี่ๆยืนอยู่สองคนแล้วหลังจากนั้นพอเราไปถึงปุ๊บเขาก็จะให้ป้ายชื่อนี้มาแล้วก็ถามว่าแพ้อาหารอะไรไหมแล้วก็มีเบอร์ติดต่อเนาะอืมซึ่งป้ายนี้ซึ่งความพิเศษของป้ายนี้คือเจ้าป้ายเนี่ยมันจะเป็นสีของเราจะมีทั้งหมดห้าสีสีม่วงสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีคราม ตัวที่แต่ละสีจะเป็นสีไทยเนาะสีเนี่ยจะเป็นม่วงพวงอากาบมันเองเป็นของสีม่วงของตัวดอกไม้ที่ชื่อชื่อว่าพวงอากาบมั้งนะ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะหลังจากนั้นเราก็จะออกเดินทางไปร้อยเอ็ดโดยที่ สองถึงสาม ชั่วโมงแรกก่อนจะถึงการรับประทานอาหารกลางวันเนี่ยทุกคนจะอยู่สภาพแบบไม่คุยกันปิดแมสใส่หมวกหลับก็คือหลับไปเลยตลอดทาง จนพอกินอาหารกลางวันเสร็จลงจากปั๊มปุ๊บพอขึ้นมาปุ๊บ มีพี่คนหนึ่งลุกขึ้นมาน้องๆมาเรามาคุยกันเถอะพี่จะไม่ปล่อยให้น้องๆบัสสองได้นอนรถบัสมีทั้งหมดสองคันบัสหนึ่งอาจจะเป็นทุกสีก็คือมีสามสีในนั้นก็คือสีแดงสีเขียวสีครามส่วนสีเหลืองกับสีม่วงอ่ะอยู่บัสสองทำให้บัสสองที่มันค่อนข้างเยอะแล้วพี่สตาฟจะอยู่เยอะแล้วก็ทำให้มีพี่สันทนาการคนหนึ่งที่ alert มากๆกันเลยทีเดียวก็คือพี่คนนั้นชื่อพี่สายเฉินนั่นเองซึ่งพี่คนนี้เนี่ยคือแม็กนั่งตรงนี้คือถ้าแม็กนั่งริมหน้าต่างแล้วจะมีที่ว่างแล้วพี่เขาอยู่แบบเยื้องจากแม็กไปหนึ่งแถวอะเพื่อแบบน้องๆคุยกับพี่หน่อยแล้วแบบช่วงแรกพี่เขายังจำชื่อไม่ค่อยได้พี่จะแบบจะมองที่ป้ายชื่อแล้วแบบน้องแม็กคุยกับพี่หน่อยเนี่ยมาจากจังหวัดอะไรหลังจากนั้นตั้งแต่พี่เขาเริ่มทักอะ ไม่ได้นอนเลยจ้าไม่ได้นอนเลยตั้งแต่ตอนนั้นอะจนเกือบถึงร้อยเอ็ดอะจนถึงประมาณแถวๆแบบก่อนถึงร้อยเอ็ดหนึ่งจังหวัดอะพี่เขาเพิ่งพักเสียงลงแล้วถึงจะได้หลับได้ประมาณแป๊บเดียวแล้วก็ถึงก็คือแบบคุยเยอะจริงๆแต่พี่เขาก็คุยสนุกแต่ความสนุกของค่ายนี้คือค่ายเนี่ยจะมี mission ทุกวันก็คือในการถ่ายภาพแล้วก็อัพลง Facebook แล้วก็ติดแฮชแท็กทุกวันก็จะเลือกภาพที่ดีที่สุดมาให้รางวัลแล้วก็อีก mission หนึ่งจะเป็น mission ที่เขาจะสุ่มๆให้เอ้ยแล้วก็จะมีอีกอย่างนึงก็คือจะมีการให้เรียกไงอะส่งโค้ดแต่พี่เขา แบบวิเจตวิเจตทราบไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เขาลืมพูดทุกคนในรถเรียกว่าบูลลี่ได้ไหมอย่าเรียกว่าบูลลี่เลยเรียกว่าเพื่อสร้างสีสันโดยการทุกคนในรถออกความคิดเห็นกันว่าให้พี่เขาทำโทษตัวเองโดยการ
ขอโทษได้ไหมอ่ะขอโทษได้ไหมอ่ะขอโทษได้ไหมอ่ะขอโทษได้ไหม
ใช่ ลุงหน้าหน้าแถวแล้วบอกขอโทษได้ไหมอ่ะขอโทษได้ไหม อีกแล้วว่าทุกคนจำพี่เขาได้ตั้งแต่วันแรกเพราะพี่เขาไปทำอย่างนั้นอ่าหลังจากนั้นเราจะไปถึงที่บึงพานชัยนั่นเองแล้วแล้วจะมี challenge ก็คือถ่ายภาพประธานตอนกินข้าวโดยที่ห้ามให้ประธานรู้ซึ่งตอนนั้นไม่มีใครรู้ประธานคือใครมีสีเหลืองมั้งที่รู้แต่ไม่บอกสีม่วงที่อยู่บัตรเดียวกันน่ะแต่สีม่วงก็เจอแล้วนี่ก็คือคนถ่ายรูปและภาพขอโทษพี่เบสด้วยครับ ก็คือต้องถ่ายไม่ให้เขารู้แต่ก็ภาพก็สวยไหมล่ะ หลังจากนั้นเขาจะเล่าประวัติบึงพานชัยมาได้ไงเมืองนี้ทำไมชื่อร้อยเอ็ดตำนานของเมืองนี้ว่ายังไงตามค่ายวิชาการนะเพราะค่ายนี้ชื่อเต็มลืมบอกเฮ็ดเกลือเบิงกูเรียนรู้ฮืด ฮีดฮืดร้อยเอ็ดนั่นแหละแล้วก็จะเข้าที่พักแล้วก็ทำวิธีการเปิดค่ายบูรณาการโบราณคดีซึ่งตอนแรกเรานึกว่าความ expect แรกคือค่ายเนี่ยคือจะต้องแบบเดินจงกรมพับเพียบเรียบร้อยความโบราณคดีความวิชาการอ่ะทุกคนคือแบบไม่มีใครคิดว่าแบบแต่ภาพพี่เขาเต้นมันมากแบบ พาเต้นแบบกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆแล้วแบบโหคอเคล็ดมากอ่ะเออแต่พอหลังจากนั้นอ่ะจะมีการทำแบบทดสอบก็คือ pre-test ก็คือจะเป็นทำแบบทดสอบก่อนที่จะทำการเข้าค่ายพี่เขาจะได้เก็บเป็นสถิติเนาะว่าเป็นยังไงซึ่งถามว่าข้อสอบยากไหมมันก็เป็นเนื้อหาส่วนใหญ่อยู่ในหนังสือที่เราเรียนกันในประวัติศาสตร์ในห้องเรียนเกี่ยวกับพวกแบบกล่องประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางข้อก็คือเดาจาก logic พื้นฐานได้หรือว่าบางข้อก็มีจากที่พี่เขาได้ให้ความรู้เราตอนที่ไปตัวพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงเหียนนั่นเองหลังจากนั้นกิจกรรมสันทนาการก็เริ่มขึ้นก็คือการทำธงนั่นเองซึ่งแต่ละสีก็ต้องทำธงแล้วก็ออกมา present ซึ่งช่วงนี้แม็กชอบมากๆจริงๆจริงๆชอบมาก พอทำเสร็จปุ๊บนี่สีม่วงเห็นไหมล่ะคน present ก็นี่ไงสีม่วงคือทำได้สวยมากจนพี่เขาแบบโหสิบห้านาทีก็อยู่แล้วอะครับสีม่วงอะ <laughs> หลังจากนั้นพอวันที่สองก็คือต้องตื่นหกโมงเช้าแต่แม็กก็ไม่รู้ไปไหนตื่นตีสี่แล้วก็ออกมาอาบน้ำก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยไม่รู้จะตื่นมันทำไมเหมือนกันนะปกติที่บ้านคือตื่นเที่ยงไปนอกบ้านตื่นตีสี่เฉยแล้วก็ตื่นตีสี่อาบน้ำเสร็จก็มากินอาหารเช้าโดยที่ธงต้องอยู่กับเราไว้ตลอดทุกเวลาทุกนาทีหลังจากกินอาหารเช้าเสร็จอ่ะเขาก็จะให้ mission ว่าแต่ละสีอ่ะจะได้หัวข้อต่างๆให้ไปสืบค้นข้อมูลจากที่ที่เราจะไปวันเนี้ยเพื่อมา present นั่นเองอ่าซึ่งสีม่วงได้เกลือกับศิลปกรรม ทุกคนฟังให้ผิดเกลือกับศิลปกรรมรู้ไหมว่าตอนแรกมันคิดว่าอะไรเขาใส่เกลือลงไปในอิฐปะวะ เขาตอนฉาบปูนเขาใช้เกลือปะเพราะว่าทุกคนจะมีแบบพี่ประจำกลุ่มอ่ะเพราะพี่ประจำกลุ่มของเราคือสีม่วงจะเป็นพี่เขาปี้คนนี้เลยเฮฮามากพี่เขาแบบพี่เขาขับ <laughs> ทำอย่างเงี้ยใส่อ่ะพี่เขาไม่เฉลยเว้ยให้เราไปหาข้อมูลกันเอาเองแล้วแบบมันไม่ใช่ข้อมูลที่หา Google นะทุกอย่างอ่ะไม่ใช่เปิดวิกิมาเกี่ยวกับศิลปกรรมมันคือของข้อที่พี่เขาคิดกันเองแล้วเฉลยก็อยู่กับพวกพี่เขาอ่ะก็แบบ ว่าพี่เขาปี้นี่เป็นอะไรที่โจ๊กมากเพราะว่าเวลารวมแถวอ่ะสีม่วงคือไม่ได้ดื้อเลยนะเว้ยแต่ว่าพี่เขาปี้แบบทุกคนสีม่วงต่อแถวจนแบบวันที่สองเสียงพี่เขาเริ่มเป็นแบบเฮ้เฮ้ เสียงที่พี่เขาจะเริ่มแหบลงเรื่อยๆเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นพัฒนาวิวัฒนาการหลังจากนั้นอ่ะพอเวลามันเก้าโมงเขาก็พาเราไปที่พิพิธภัณฑ์ซึ่งก็จะมีแต่ละฐานให้เราวนไปนอกฐานเราประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่ในนั้นประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้ จากนั้นก็กินอาหารกลางวันแล้วก็ไปวัดเหนือแล้วก็จะเป็นฐานเหมือนเดิมมีตอบคำถามมีอะไรบ้างซึ่งพอไปถึงวัดเหนือเนี่ยวัดเหนือคือสวยมากถ่ายรูปดีมากตอบคำถามดีมากแต่แม็กเริ่มรู้สึกอาการหนึ่งคือร้อน ร้อนไม่รู้ว่าไม่รู้อ่ะมันร้อนแบบผิดปกติคือมันร้อนตรงหัวแล้วมันรู้สึกหิวน้ำแต่ก็กินจิบน้ำตลอดเหมือนที่พี่เขาบอกพี่เขาเป็นห่วงมากในค่ายคือดูแลดีมากโดยเฉพาะหน่วยพยาบาลที่แบบวัดไข้เช้าเย็นหาว่าเป็นไรไหมจนมาถึงวัดกลางเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน แม็กเป็นลมทุกคนคืออยู่ดีๆ feeling มันแบบ อย่างนี้ไปเลยอ่ะคือไม่คิดเลยนะเว้ยว่าตัวเองจะชีวิตนึงจะเคยเป็นลมอ่ะคือมันเป็นอย่างนี้คือตอนนั้นอ่ะนั่งอยู่ในฐานตรงระเบียงคดแล้วพี่เขากำลังพูดเรื่องความเชื่ออยู่แล้วตอนนั่งฟังไปอ่ะเหมือนมันง่วงแบบมันไม่ได้ง่วงแบบคือไม่ได้ง่วงหนักตาที่อยากนอนแต่มันง่วงแบบอยู่ดีๆก็อยากล้มไปเลยอ่ะแล้วแบบมันอยู่อย่างเงี้ย แล้วพี่พี่เขาปีที่พี่จำกลุ่มพี่แบบที่เหงื่อออกก็เหงื่อออกอยู่แล้วร้อนอยู่แล้วก็ต้องมาพัดพี่น้องแบบเป็นลมจะเป็นลมปะเนี่ยน้องคือไม่รู้ว่าหน้าเต็มคือแดงมากพี่ไม่เป็นไรเขาไหวอยู่ไหวอยู่ อย่างเงี้ย แล้วพอแล้วกินน้ำไปแล้วพอจะเดินไปพี่เขาพัดให้ตลอดเลยพี่เขาบอกรู้ไปไหนจะเป็นลมเนี่ย ไม่ได้เป็นลมแต่ในใจคือจะหลับแล้วแบบพี่เขาเลยแซวว่าแหมฐานความเชื่อไม่ฟังพี่เขาเลยนะรู้น่ะก็โอ้เพิ่งรู้ว่าจะเป็นลมจริงๆนั่นน่ะหลังจากนั้นก็พอได้ข้อมูลพอสมควรแล้วเขาก็พากลับที่พักแล้วก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็ทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอากิจกรรมสำคัญสำคัญเลยนะก็คือการทำถ้วยดินเผาจากดินน้ำมันโดยที่แบบลายของดินเผาหรือว่าจะเป็นตัวลักษณะ แบบหูจับตรงปากมันอะไรอย่างเงี้ยคือต้องมีองค์ประกอบแล้วต้องมีเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นซึ่งของสีม่วงก็ ถ้ามีรูปนะ คือลายก็มโนเองนะอะไรเอ่ยโดยที่ค่ายเนี้ยเวลาได้รางวัลนะถ้าเป็นกิจกรรมสันทนาการของวิชาการจะให้หนังสือทุกคนนี่คือหนังสือที่ได้มาไม่นับหนังสือค่ายนะที่มีในกระเป๋าอ่ะ โคตรหนาทุกคนมันคุ้มมากอ่ะทุกคนดูดิ นี่เรื่องพระเนี่ย โคตรหนักอ่ะทุกคนแล้วแบบได้แล้วคุ้มมากอ่ะแล้วพอทำกิจกรรมนั้นเสร็จเขาก็ปล่อยให้นอน โดยที่วันที่สามนะครับเราก็ได้ตื่นตีห้าครึ่งซึ่งเร็วกว่าเมื่อวานครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นเราก็ตอนเจ็ดโมงเนี่ยเราก็ออกเดินทางไปที่กู่กาสิงกับกู่โพราคังอ่ะถ้าทุกคนนึกไม่ออกว่ากู่กาสิงกับกู่โพราคังคืออะไรกู่เนี่ยเขาจะเป็นคำเรียกคล้ายๆกับสิ่งที่เรียกว่าปราสาทนั่นเองโดยที่สองสิ่งนี้เนี่ยสร้างคนละสมัยกันแต่ว่ามีลักษณะที่อยู่ใกล้กันแบบแสดงให้เห็นว่าเกลือมีบทบาทต่อเมื่อก่อนอย่างไรนั่นเองซึ่งรูปก็ตามนี้ครับซึ่งตอนเราไปถึงเนี่ยพวกพี่ๆก็จะยืนประจำฐานตัวเองแล้วก็จะเดินเวียนเป็นแบบเป็นบัสไปเขาเรียกได้ว่าที่เนี่ยถ่ายรูปสวยมากด้วยความที่เป็นโบราณสถานแล้วแสงธรรมชาติคือสวยมากจริงๆผมก็ได้หลายรูปพอสมควรแหละตอนนั้นอะ หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่พักตอนประมาณไอตอนเที่ยงมั้งแล้วก็กินข้าวกลางวันหลังจากนั้นเราก็ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยยันประมาณบ่ายสามเพื่อที่จะเตรียม present ก็คือระหว่างนั้นเราก็ต้องเตรียม present แบบเขียนเป็น mind map ออกมาอะไรอย่างเงี้ยโดยที่คนในกลุ่มประมาณแปดเก้าคนรวมหัวกัน present แต่ถ้ามาที่แม็ก ทุกคนจะเห็นรูปยืนถือธงแล้วยืนอยู่ข้างหลังแล้วยิ้มแบบ ทุกคนทำกันไปเลยนะคือไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> ไม่ถนัดอ่ะ ก็เลยแบบอยู่ในกำลังใจส่วนหน้าที่หลักๆก็คือ บอกว่ามันจะกลุ่มอะไรแล้วก็ชื่ออะไร <laughs> แค่นั้นแหละ <laughs> จริงๆ หลังจากนั้นพอ present เสร็จปุ๊บพวกพี่ๆเขาที่เคยเป็นคนในฐานนะแล้วก็ อาจารย์ที่มาด้วยก็จะคอมเมนต์เราว่า present ดียังไงข้อเสียยังไงอยากให้ปรับปรุงทางไหนมีตัวไหนที่เป็นจุดบอดบ้างแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการให้เราไปกินอาหารเย็นซึ่งครั้งนี้จะกินมืดหน่อยมืดแล้วปกติเรากินอาหารเย็นฟ้าจะไม่มืดแต่นี่มืดแหละพอเรากินอาหารเย็นเสร็จปุ๊บก็จะมีการโหวตโบดาวเดือนดินคณะอ่ะอธิบายก่อนดาวเดือนทุกคนเข้าใจแล้วแต่ในค่ายนี้ไม่ได้เลือกจากหน้าตาแต่เลือกจากความ active ใช่เลือกจากความ active ไม่ใช่หน้าตานะย้ำก่อน ดินก็คือเหมือนกับคนที่โจ๊กที่สุดในค่ายคือตลกส่วนอันสุดท้ายคือโบคือคนที่โชคร้ายคือเขาจะจับชื่อจากคนทั้งค่ายกับชื่อมาคนหนึ่งแล้วให้คนนั้นไปจับฉลากว่าได้โบหรือไม่ได้โบก็คือคนที่โชคร้ายต้องแขวนป้ายโบก่อนจะจบค่ายนั่นเองแล้วก็หลังจากนั้นน่ะก็จะเริ่มโหวตโดยที่พอเริ่มไปประกาศที่ดาวก่อนเขาจะเริ่มมาสองคนมันเป็นแบบรอบ final ของนางงาม ผู้หญิงสองคนปุ๊บผู้ชายนะก็แบบเออไม่ใช่แม็กหรอกถือธงอยู่เพราะว่าแบบไม่ใช่ว่า active แบบตอบคำถามอะไรเขาไม่ได้เลย นั่งไปปุ๊บน้องแม็กฮะ ฮะ แบบพี่จริงจังจริงจังแล้วพอไปถึงปุ๊บพี่เขาก็จะให้ยืนเป็นแบบมีเดือนสองดาวสองดินสอง แล้วก็ให้ให้ตอบคำถามซึ่งคำถามที่แม็กได้คืออะไรเนื่องจากสภาพแวดล้อมในภูมิอากาศของจังหวัดร้อยเอ็ดทำให้เกิดศิลปวัฒนธรรมไหลรวมกันน้องๆคิดว่าอาจารย์ในค่ายนี้ เป็นยังไงบ้างคือคำถามมันจุนกวนนะคือคำถามยาวมากเหมือนถามมีสาระจริงๆไม่แค่ถามรู้สึกกับอาจารย์ที่ปรึกษานี่ก็เลยแบบก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับที่ทำให้เกิดค่ายนี้ขึ้นมาเพราะว่าทำในช่วงโควิดไงช่วงเริ่มก็เลยคิดว่าจะโดนยกเลิกเหมือนค่ายอื่นแล้วแต่ว่าค่ายนี้อาจารย์ช่วยพูดเนาะก็เลยแบบได้มาได้มาทำก็เลยขอบคุณอาจารย์อะไรอย่างนี้แถๆไป แล้วก็พอมาถึงดาวก็จะได้คำถามในแนวนี้ส่วนดินอ่ะจะได้ดินจะได้ยากสุดมั้งดินจะได้ถามว่าปัจจัยที่สร้างกู่มีอะไรบ้างแล้วหลังจากนั้นน่ะ ผลก็คือตกใจมากเขาให้หันหลังคนที่เป็นแบบดาวเดือนดินน่ะให้หันหลังแล้วหลับตาให้คนที่โหวตอ่ะหลับตาแล้วยกมือตามชื่อแล้วที่แม็กหันมาแบบอีกคนนึงอ่ะที่โหวตกับแม็กอ่ะเป็นผู้ชายซึ่ง หล่อกว่าฉลาดกว่าตอบคำถามได้ดีกว่าเวลา present ก็ present ดีแม็กคิดในใจแบบโอ้ คนกวนอย่างเราคงไม่ได้พอหันมาปุ๊บแม็กก็เลยจากอยู่หน้าก็เถิบให้ชื่อพีทปะขอโทษนะพีทถ้าแม็กจำชื่อผิดให้อยู่ข้างหน้าไปนะแม็กแบบ เอาไปเลยประกาศปุ๊บเดือนน้องแม็กนั่นเองฮะ เอาประเด็นคือลูกก็ออกมาอย่างเงี้ยคือหน้าตาแบบ เดือนกับดาวคืออึ้งว่าตัวเองได้แล้วแบบ นั่นแหละที่ใส่บนหัวคือมงพี่ก็ออกเป็นมง หลังจากนั้นเราก็ได้ไปทำ ก็ขับเข้าห้องไปแล้วก็ได้ทำ after test ซึ่ง after test พี่เราจริงจังมากคือต้องนั่งห่างกันห้ามลอกกันต้องสุจริตเพราะว่าเขาจะทำเป็นเหมือนแบบประเมินว่าหลังจากเข้าค่ายแล้วก่อนเข้าค่ายอ่ะมีคะแนนต่างกันหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมลับซึ่งบอกไม่ได้พี่เขาแบบไม่อยากให้ spoil ก็โอเค หลังจากนั้นก็เข้านอนแต่ว่าตอนแรกที่คิดอ่ะคือค่ายเนี่ยค่ายโบราณคดีไม่คิดว่าผู้หญิงจะเยอะไงเพราะด้วยแนวแบบโบราณคดีที่เคยได้ยินมาแต่เด็กอ่ะมันมีแต่ผู้ชายไงคิดว่าจะมีแต่ผู้ชายสุดผู้ชายในค่ายสิบสองคนอีกสามสิบแปดคนคือผู้หญิง วันนั้นผู้ชายที่สิบสองคนก็ลุกขึ้นมาคุยกันกับพี่ๆด้วยยันตีสองใช่ทุกคนฟังไม่ผิดตีสองซึ่งตอนตีห้าร้องตื่นใช่ตีสองนั่งคุยกันไปเล่นกันไปอ่ะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เรานอนดึกเพราะว่านี่ด้วยคือค่ายนี้จะมี friendship ให้เราเขียนพี่เขาทำให้นะเนี่ย เออให้พี่หลายๆคนเขียนนั่นเองนี่แล้วก็จะได้เป็นแบบเป็นความทรงจำอะไรอย่างนี้พี่ก็จะเขียน ซึ่งเรียกได้ว่า ซึ้งมากๆหลังจากนั้นน่ะพอเราเขียน friendship อะไรเสร็จปุ๊บคุยกันจนจบถึงตีสองปุ๊บก็แยกย้ายกันไปนอน พอตีห้าตื่นมากินอาหารเช้าแล้วก็ไปที่เอ่อแหล่งการเรียนรู้ผลิตเกลือสินเธาว์แล้วก็จะได้ของที่ระลึกเอ่อให้ดูมั้งว่าเกลือสินเธาว์อ่ะเขามีวิธีการทำแต่โบราณยังไง แล้วจะมีเกลือสินเธาว์มาขายด้วยแต่ซื้อไม่ทันแต่พี่ก็มีของที่ระลึกให้นี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า อันนี้เป็นแบบเขียนว่าวิเจ็ด วิชาการนั่นเอง แล้วก็สีส้มหมายถึงพี่สีเทาหมายถึงน้องๆนั่นเองตรงนี้แล้วในนี้ก็คือเกลือสินเธาว์ซึ่ง อร่อยมากเกลือนัวมากมันต่างจากเกลือแบบเกลือที่เรากินกันในปัจจุบันอ่ะถ้าใส่ส้มตำคงอร่อยมากๆจริงๆแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็เดินทางกลับแยกย้ายกันซึ่งเป็นค่ายที่ดีมากๆต้องพูดถึงหลายๆคนก่อนเพราะว่าในวันสุดท้ายพี่เขาปีที่บอกไว้เสียงแบบอย่างนี้เลยที่แห้งแห้งกว่านี้ เสียงไม่มีแล้วมีแต่ลม สงสารพี่ครับพี่เป็นพี่กลุ่มที่ดีมากๆอ่ะนอกจากนี้ต้องมาขอบคุณก่อนเพราะว่าการมาค่ายครั้งเนี้ยต้องบอกก่อนว่า แม็กไม่เคยคิดเลยตัวเองจะได้มาค่ายที่อลังการขนาดนี้มาก่อนเพราะเป็นค่ายที่เป็นของมหาวิทยาลัยศิลปากรเนาะต้องกรอกใบสมัครต้องคัดเลือกอะไรอย่างเงี้ยคือแม็กตอนกรอกไปแม็กไม่คิดว่าจะได้เลยซ้ำพอได้คือดีใจมากๆเพราะว่าค่ายโบราณคดีอ่ะเป็นค่ายแรกที่แม็กพยายามค้นหาเลยเพราะว่าอยากลองเข้ามากเพราะว่าตอนเรียนอยู่โรงเรียนก็ชอบวิชาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสังคมมากๆอยากลองดูว่าตัวเองอ่ะจะชอบในวิชานี้หรือเปล่าพอไปจริงๆแล้วอ่ะถึงแม้มันจะทำให้เรารู้ว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้เหมาะกับโบราณคดีแต่มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากขึ้นด้วยเพราะว่าหลายๆอย่างที่พี่เขาสอนอ่ะในหนังสืออาจจะมีบ้างไม่มีบ้างตกหล่นบ้างแต่มันก็เป็นความรู้ที่ประดับไว้มีดีกว่ามันทำให้เรามีความรู้รอบตัวมากขึ้นก็ต้องขอบคุณพี่ๆหลายๆคนด้วยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายวิชาการฝ่ายสันทนาการฝ่ายสวัสดิการฝ่าย พยาบาลที่ดูแลดีมากๆเรียกได้ว่าเป็นค่ายที่พี่ๆอ่ะดูแลพวกเราเหมือนน้องเหมือนลูกจริงๆเลยคือเป็นห่วงเราเวลาเราจะเป็นลมเวลาอยากกินอะไรพี่เขาก็หามาให้อ่ะคือแบบดีมากๆดีมากๆจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนโดยเฉพาะพี่ขาวปีและพี่ชายเฉินที่ทำให้เราได้แกล้งอย่างมีความสุขและนี่ก็คือคลิปรีวิวค่ายวิชาการโบราณคดีในครั้งนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างครับผมจะตอบให้เท่าที่ตอบได้เนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ